สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเส้นใหญ่ผัดขี้เมาทะเลค่ะ ด้วยวัตถุดิบที่มีในช่องฟรีซค่ะ <laughs> มีแค่กุ้งกับปลาหมึกเราก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกทะเลได้ไหม แต่เราก็จะเรียกจ้าขั้นตอนแรกเราจะมาตำพริกไทยนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกค่ะที่เราใส่พริกไทยนะคะ เพราะว่าเราอะอยากจะได้ความเผ็ดร้อนหรือว่าความร้อนออกมาเนาะส่วนพริกมันก็ให้ความเผ็ดอยู่แล้วเราแบบอยากได้ feel ผัดขี้เมาแบบเผ็ดร้อนอะ่ะก็มีประโยชน์ด้วยเนาะใส่ทั้งไทยสดจ้า แล้วก็นี่คือส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีกระชายพริกไทยสดใบมะกรูดพริกเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็กุ้งปลาหมึกจ้าอ่าหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะแล้วก็ใส่เครื่องที่เราตำไว้ที่ผ่านมาตะกี้ลงไปเลยจ้า วิธีของเราเราจะปรุงก่อนที่เราจะใส่ของทะเลก่อนที่เราจะใส่เส้นนะคะ จะได้ทำให้เส้นผัดง่ายๆเนาะก็เหมือนเดิมเลยค่ะซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะคะ เราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปด้วยเนาะอันนี้จะเป็นน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปสองช้อนชาผงปรุงรสค่ะตามด้วยน้ำปลานะคะ เราก็ปล่อยให้เขาเดือดก่อนเนาะแล้วเราค่อยจะคนค่ะ ตอนนี้คือฉุนมากๆเลยค่ะ ต้องผ่อนไฟเนาะก็รีบวิ่งไปเปิดหน้าต่างค่ะ หลังจากนั้นนะเราก็จะชิมรสชาตินะคะ เราก็ใส่กระชายใบมะกรูดแล้วก็พริกสดลงไปค่ะพริกสดที่ซอยนะเราก็พริกไทยสดค่ะใส่ลงไปคนให้เข้ากันจ้า โอ้ยแสบจมูก <laughs> จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ปลาหมึกใส่กุ้งลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้เขาพอแบบสุกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่เส้นลงไปจ้า อ่า หอมหอมเส้นใหญ่อันนี้ก็ซื้อมาไว้นานแสนนานแล้วนะคะ เอาเข้าช่องฟรีซไว้เนาะ แล้วก็ออกมากินเอามาละลายเนาะ จะเรียกว่าเส้นใหญ่พันปีก็ได้นะคะ <laughs> ผัดเขาให้เข้ากันเลยค่ะ เพราะว่าเราปรุงรสชิมรสเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็พอดีแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะเราก็ใส่ใบกระเพราพันปีของเราลงไปจ้า อันนี้ก็เป็นกะเพราพันปีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าซื้อมานานแล้วแล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้ค่ะ ผักไทยที่นี่บางอย่างซื้อมาต้องเข้าช่องฟรีซไว้ค่ะ ไม่งั้นเสียเน่าอ่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เส้นใหญ่ทะเลขี้เมา หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ พอทานได้ไหม น่ากินหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ ขออนุญาตไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย